สวัสดีครับ Easy to Start กับผม ToyNTD ครับ ในซีรีส์ TFEX Step ที่ สาม ครับ เราจะพูดถึงการเปิดพอร์ต TFEX นั่นเองนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากพอร์ตหุ้นไหม อย่างที่เราได้อธิบายไปใน step แรกนะครับว่ามันคนละพอร์ต แต่ว่าโปรแกรมที่ใช้เทรดหรือซื้อขายเนี่ย มันคือโปรแกรมเดียวกันก็คือในส่วนของ Streaming นั่นเอง แต่ทีนี้ TFEX ก็อาจจะมีในเรื่องของโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ ที่หลายๆคนอาจจะเริ่มพอเห็นภาพแล้วว่าสามารถ trading ได้เลยในกราฟก็มีเช่นเดียวกัน แต่อันไหนล่ะ เราควรใช้ Streaming หรือเราควรใช้ เอ็ม ที โฟร์ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอาจจะต้องทดลองแล้วก็อาจจะต้องลองหาข้อมูลดูเพิ่มว่าแบบไหนที่ตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าอย่างถามตัวผมนะ ผมก็ยังชินกับการใช้ Streaming เพราะว่าอาจจะดูหุ้นอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ แต่เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยใน Data ภาพกว้างเราอาจจะไม่ได้เห็นเยอะ เพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าหน้าหลักของ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยมันคือกราฟเลย และเราสามารถคลิกตีเส้นตรงนี้ได้เลยว่าเราซื้อตรงนี้ short ตรงนี้ long ตรงนี้ stop loss ลากได้เลย คือค่อนข้างฟังก์ชันน่ะดี แต่ว่าผมก็จะติดกับการที่ดูข้อมูลใน streaming ซึ่งถามว่าเฮ้ยเราเปิดทั้ง สอง อันได้ไหม ก็เปิดได้ทั้ง สอง อันเหมือนกัน แต่อันนี้มันจะเริ่มลึกไปละ แต่ทีนี้ผมจะอธิบายไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันว่า มันเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับ เราสามารถเลือกได้ เราอยากใช้โปรแกรมแบบไหน อ๋อ แล้วก็มีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นด้วยที่ตัว เอ็ม ที โฟร์ อ่ะจะยังสูงกว่านะครับ อันนี้อธิบายไปคร่าวๆ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องพอร์ตนะครับว่า แล้วถ้าเราจะเปิดพอร์ต TFEX อะทำยังไงได้บ้าง แรกๆก่อนเลยครับ มีอยู่ สอง วิธี หนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีพอร์ตหุ้นอยู่แล้ว เราสามารถถาม Marketing หรือบอก Marketing เราได้ครับว่าเราอยากเปิดพอร์ต TFEX แต่ทีเนี้ยผมก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นิดนึงว่า สุดท้ายอาจจะต้องดูข้อมูลนิดนึงว่าโบรกเกอร์ไหนที่ค่อนข้างติด top ในส่วนของ TFEX เพราะว่าบางหลายๆโบรกเกอร์ครับเขาก็มีแหละว่าคุณมีพอร์ตคุณอ่าเป็นเทรดหุ้นได้ แล้วถ้าคุณอยากจะเทรด TFEX ก็คือเปิดพอร์ตเพิ่มเนาะแต่บางโบรกเกอร์ครับเขาอาจจะง่ายๆเลยเหมือนเจ๋งในหุ้นนั่นแหละ แต่ว่าใน TFEX เขาอาจจะไม่ได้ติดเทรนด์หรือติดตลาดที่คนรู้จักมากนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมมิชชั่นก็ตามนั่นเองนะครับ รวมถึงการ educate ความรู้ให้กับเราหรือผู้ที่หรือมือใหม่อย่างเรานั่นเองว่าเฮ้ยแล้วถ้าจะทำอย่างนี้ซึ่งผมมองว่าก็ต้องดูเหมือนกันว่าโบรกไหนอะ expertise เก่งในด้านไหนโบรกนี้อาจจะเก่งในเรื่องของหุ้นโบรกนี้อาจจะเก่งในเรื่องของ TFEX เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมมองว่าก็น่าจะให้ความสำคัญเหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญเลยแค่อยากจะเปิดพอร์ต TFEX ก็สามารถแจ้งทาง Marketing ได้นะครับ แต่อย่างที่สองเนาะถ้าเกิดเรายังไม่มีพอร์ตหุ้น ผมก็อยากจะแนะนำว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละที่เราต้องดูเรื่องของฟังก์ชันกับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาถามผมได้แล้วกันหลังไมค์ก็คือ at t r e n t i to trade นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองพอช่วยแนะนำจากประสบการณ์ให้นะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ผมก็จะรู้แล้วว่าอย่างสมัยก่อนอ่ะผมจะยึดติดกับโบรกเกอร์ที่เป็นแบรนด์ของแบงก์ซึ่งดีครับ แล้วก็ฟังก์ชันแน่น แต่พอเรามาเทรด TFEX เนี่ยค่าคอมมิชชั่นของทางแบงก์โบรกเกอร์แบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์ที่อาจจะไม่ใช่แบรนด์ของแบงก์แต่ก็ถือว่าเป็น top rank ในส่วนของ TFEX เลยมีความเขาเรียกว่าอะไรมี จำนวนคนที่ไปเปิดพอร์ตเยอะแล้วก็ฟังก์ชันหรือว่าการให้ความรู้ของเขาก็ไม่ไม่ไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ รวมถึงการบริการด้วยนั่นเอง ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าโบรกเกอร์เราถ้าเราไม่มีความรู้เลยอยากจะไปดูเองดูได้ที่ไหนก็คือเข้าเว็บ TFEX ได้เลยนะครับ TFEX ก็คือ Thailand Future Exchange นะครับ ก็คือเป็นตลาดหลักทรัพย์ซื้อขายล่วงหน้าของประเทศไทย แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ มี มิจฉาชีพเยอะที่เอาเรื่องเซ็ตกับ TFEX อะครับไปเป็น คือคล้ายๆกับไปเป็นแชร์ลูกโซ่นั่นเอง เหมือนเอาไปเอาเงินไปลงทุน ซึ่งอันนี้ต้องระวังนะครับ ก็ดูดีๆว่าเว็บไซต์ที่เราเข้าไปอ่ะมันคือของตลาดหลักทรัพย์จริงๆ ที่ไม่ใช่แค่แบบมีคนเคยเข้ามาแจ้งเงี้ยเซ็ตหกหกหกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชื่อมันแปลกเนี่ยมันไม่น่าใช่อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูตรงนี้หนึ่งนะครับ ในนั้นอ่ะมันจะบอกเลยว่าอ่ะโบรกเกอร์ที่มีมูลค่าหรือยอดการซื้อขายสูงสุดเรียงตามลำดับเนี่ยมีโบรกไหนบ้างนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโบรกที่ติด rank เนี่ยมันคือโบรกอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่อะครับถ้าเราคือถ้าเรายังไม่เข้ามาอยู่ในตลาดเนาะแล้วเราชินกับแบรนด์แบงค์เนี่ยเราก็จะมักจะไปเปิดกับแบงค์นั่นแหละ แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่การันตีว่าถ้าโบรกที่มันติด top rank เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น add ไลน์มาถามพูดคุยกันได้เดี๋ยวพอเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้ได้ครับ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ อย่างเมื่อกี้เกริ่นไปละเรื่องของสตรีมมิ่งเนี่ยมันคือโปรแกรมการเอาไว้ซื้อขายหุ้นเนาะถ้าเราอยากเอาไว้ซื้อขายตัว TFEX ก็คือเราก็คือเปิดเปิดพอร์ตในส่วนของ TFEX นั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันหนึงเนี่ยที่กำลังมาแรงเหมือนกันก็คือตัว เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยเป็นโปรแกรม ทั้งกราฟและซื้อขาย อ่ะหมายความว่าถ้าคนที่จะใช้สตรีมมิ่งเนี่ยแปลว่าคุณต้องมีโปรแกรมดูกราฟอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าแต่ละโบรกเขามีโปรแกรม ให้เราใช้ดูกราฟเนี่ยเป็นโปรแกรมอะไรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกัน ซึ่งถ้าถามผมแนะนำไหมตัวผมมาบอกกันว่าผมมาใช้ S Pen นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องใช้ S Pen เหมือนกันนั่นแหละ มันอยู่ที่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความชอบเนาะ แล้วก็ว่าชอบแบบไหน มันคือเรื่องของ interface ผมว่าอย่างเช่นบางคนเนี่ยจะชอบ Trading View ซึ่งเป็นของเมืองนอก แล้วก็สามารถเปิดดูกราฟของสินค้าได้ทั่วโลกเลย ซึ่งเขาก็จะมีดูหน้าตามาดูทันสมัยกว่า หรือบางคนก็มองว่ามันใช้ง่ายกว่า ส่วนตัว เอ็ม ที โฟร์ ครับ ที่ว่ามันเป็นทั้งตัวซื้อขายและการใช้กราฟในอันเดียวกันเลยเนี่ย มันมันเป็นอย่างนี้ที่ว่ามันเป็นเหมือนกราฟเลยใช่ไหม แล้วถ้าเราจะซื้อตรงนี้ มันสามารถคลิกได้เลยว่าซื้อตรงนี้ปุ๊บระบบมันก็จะสั่งเลยว่าเราซื้อราคานี้ ถ้ามัน match แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้น เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะ ตั้งขายราคาตรงนี้ เราสามารถเอาเมาส์อะครับ ลากจากเส้นที่มันขึ้นมาในกราฟเนี่ย ลากขึ้นไปมันก็จะเป็นตั้งซื้อ หรือถ้าลากลงมาก็เป็นตั้งขาย หรือตั้ง stop loss นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันก็ง่าย มันก็ดูมีความสะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่คนถนัด ถามว่าเฮ้ยมันมันดีกว่า และอะไรที่เราต้องแลกออกไปเนาะทุกอย่างมีข้อดีมันจะอาจจะต้องมี something ที่แลกคืนไปเนี่ยก็คือเรื่องของค่าคอมที่ ก็อาจจะสูงกว่า การใช้ตัว streaming นั่นเอง เพราะว่าก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันเนาะแต่แต่ถามว่าเอาฟังก์ชันที่ได้มา ถ้าคนที่ใช้ก็จะคุ้ม แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ใช้เนี่ย ก็ยังแนะนำว่านั้นก็ใช้สตรีมมิ่งนะครับ อาจจะค่าคอมถูกกว่า แต่ถ้าใครที่อยากจะแบบ โอ้โห ตั้งทำกราฟ เทรด robot ทำอะไรอย่างเงี้ย การใช้ เอ็ม พี โฟร์ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับผม นะ แล้วก็ในส่วนของสิ่งอันนึงที่ลืมพูดไปก็คือเรื่องของการเปิดพอร์ต TFEX เนี่ย จริงๆต้องบอกว่าสมัยก่อนเขาก็มี condition อยู่เหมือนกันก็คือคนจะเปิดได้เนี่ย statement ต้องมีการ เคลื่อนไหวนะครับ อยู่ที่ สาม เดือนเนี่ยคือ หนึ่งแสน up เนาะบางโบรกเขาก็จะ require เลย หรืออย่างตอนที่ตอนนั้นเมื่อจริงต้องบอกว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้วที่ผมจะไปเปิดกับแบงค์เนี่ย ผมกำเงินไว้แสนหนึ่งอ่ะเขายังไม่ให้ผมเปิดเลยเขายังแบบเออลองไปดูดูเพราะฉะนั้นผมก็เคยเจออะไรแบบนี้ แต่ผมเลยรู้สึกว่าเออบางอย่างผมก็สามารถแนะนำได้นะครับ แล้วก็แต่ทีเนี้ยทุกวันนี้ก็จะมีบางโบรกที่อ๋อโอเค เราใช้เงินได้น้อยลงอาจจะแบบหลักหมื่นก็สามารถเปิดพอร์ตได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีสิ่งที่เราต้องดูไป ซึ่งถามว่าเอ้ยแล้วมันมันดูเปิดพอร์ตง่ายจัง ก็ฟังก์ชันเขาก็อาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งฟังก์ชันหมายถึงว่าการโปรแกรมการดูกราฟ S Pen อาจจะไม่มีหรืออะไร แต่เขาก็คงมีโปรแกรมอื่นที่ทดแทน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรา มันเป็นเรื่องของ ความพึงพอใจของเราแล้วว่าเราอยากจะใช้อะไรมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยเนี่ยเป็นเรื่องของ Marketing Marketing สำคัญยังไง ผมมักจะพูดเสมอเลยคือ มีปัญหาต้องติดต่อคนนี้ และถ้ามันมีปัญหาแล้วติดต่อไม่ได้เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่โอเค เพราะฉะนั้น Marketing ก็เป็นคนสำคัญ หรือแล้วเขาก็จะเป็นคนดูแลเราตั้งแต่แรกนั่นแหละ หรือถ้าเรามีคำถามหรืออยากรู้อะไรเราสามารถถามเขาได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่อะเราจะไม่ค่อยได้พูดคุยกับ Marketing กันสักเท่าไหร่หรอกครับ เดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็จะมี YouTube มี Channel ต่างๆ ที่สามารถหาความรู้ได้แล้วก็ค่อนข้าง professional สูง แต่ว่าทางโบรกเกอร์เขาก็อาจจะมีกิจกรรมหรือว่ามี service ต่างๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันก็อาจจะใช้ในเมื่อจำเป็นมากกว่านั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายก็คือเรื่องของการบริการนั่นแหละว่าถ้ามีปัญหาเขาพร้อมจะช่วยเราแก้ไขเนี่ยผมมองว่าอันนี้สำคัญที่สุดกว่า การฟังก์ชันอะไรพิเศษพิเศษก็ตามนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ถ้าเกิดใครที่มีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือแอดไลน์มาถามผมได้ที่ แอท ทีมไทยทูเทรด นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเดี๋ยวเจอกันในคลิปเสร็จถัดไปครับ สวัสดีครับ